สวัสดีครับ เจอกันกับอั้ม งัยเช่นเคยนะครับ วันนี้ พามาดูหกล้อ ดัมซิ่ง เช่นเคยนะครับ มาดู การลอกนานะครับ ครับ ลอกได้เนียนตามากครับสะอาดมากครับ ถือว่าสะอาดตามากครับ ใส่เจ้าเคส110นะครับ คล่องมากครับ ถือว่าเร็วจัดครับ ตอน นี้วิ่งอยู่ประมาณ4คัน5คันนะครับ ก็ ติชมกันได้ครับว่า ความเร็วความคล่องเป็นยังไง รุ่นนี้ใช้ดีไหมครับผมก็ ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่นะครับพามาชมก็เห็นว่ามัน คล่องดีใช้งานดีผมก็ ในใจผมก็ชอบนะครับแต่ว่า มันเล็กไปนะครับ ถ้าใหญ่กว่านี้ก็คงจะ ผมว่ามันจะสวยกว่านี้นะครับ แต่ความคล่องตัวนี่ก็ ไม่ต้องห่วงแล้วครับถือว่าใช้ได้เลยครับ ครับนะครับ ดินหน้าดินนี่สวยมากนะครับ ไม่รู้ว่าที่อื่น ขายกันแพงไหมแถวบ้านผมนี่ไม่แพงนะครับ แพงไหมก็ ราคาก็อาจจะ พอๆกันแหละครับเนาะ ราคามันถึงกันหมดแล้วนะครับเนาะ คล่องดีมากครับ ผมว่าดีกว่าซื้อพวก ราคา 3-4 แสนแล้วเอามาซ่อมนะครับ สู้ เล่นคูโบต้า แบบนี้ดีกว่าครับ ใช้งานยาวๆครับ ก็แล้วแต่ชอบครับส่วนทรงวงเอวก็ ประมาณนี้เลยครับกลมๆเหมือนรถกระป๋องก็รถกระป๋องนะครับเนาะ โอ้คล่องมากครับประมาณ2 นาที3 นาทีนะครับ มันก็เร็วตาม ตัวตามแรงมันนะครับรถเล็ก ก็ สำหรับรถเล็กก็พอดีๆครับบุ้งจีมันก็ไม่ใหญ่มากเนาะ มีเกียร์ครับ เครื่องไม่ค่อยดีนะครับ แต่เป็นเครื่อง6 สูบแต่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับคันนี้ ธรรมดาครับส่วนมากรถวิ่งดินฝุ่นมันเยอะครับ เครื่องก็จะ ถ้าไม่รักษาไม่ดูแลก็จะ พูดง่ายๆมันหลวมเร็วอะครับ ถ้าไม่ได้ขับเอง จ้างคนขับก็โอ้โทรมครับ ถ้าขับเองก็ดีหน่อยครับ คล่องมากครับ ตัวนี้สามารถ วางท่อตีป่านะครับ หมายถึงแบบงานเล็กๆที่ว่า วางพวกสายเคเบิลอะไรอย่างนี้นะครับผมว่าจะ ดีมากนะครับ เพราะว่ามันหักตัวคอตัวบูมได้นะครับ ผมว่าจะ ดีมากครับ งานวางท่อตามข้างถนน ขุดร่องท่อน้ำเสีย ข้าง ตามถนนคอนกรีตนะครับผมว่าเยี่ยมเลยครับ บรรยากาศท่ามกลางสายฝนนะครับ ฝนตกมาแล้วแล้วหยุดนะครับ สงสัยมี คนมาสั่งดินเพิ่มหรือเปล่าครับ น่า ถือว่าเร็วนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ